จินตนาการง่ายๆนะน้องเหนื่อยมาในการเรียนมัธยมหกปีอะ แล้วจะเข้ามหาลัยอะแต่ว่าน้องเข้า TCAS รอบหนึ่งได้อะคือน้องนอนมาเลยอะยาวๆนอนรออะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับตีอีกแล้วนะคะ ก็หลังจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่ตีได้ทำ One Day with me หนึ่งวันของตีเรียนอะไรบ้าง ปรากฏว่ามีน้องๆหลายคนให้ความสนใจเกี่ยวกับคณะ Foodsci ที่มอเกษตรเยอะมากๆเลย แล้วตีได้ข่าวมานะคะว่าตอนนี้นะคะก็ใกล้เปิดรับสมัคร TCAS รอบที่หนึ่งแล้ว ตีก็เลยชวนเพื่อนๆกับน้องๆนะคะ ที่เขามีประสบการณ์ในการยื่น TCAS รอบที่หนึ่ง มาแชร์เทคนิคให้ฟังกัน ว่าเตรียมตัวยังไงบ้าง ใช้ผลงานอะไร แต่ว่าจะมีรายละเอียดยังไงเนี่ย ก็เดี๋ยวไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างคะ แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ เราชื่อทวันพรสิริวัฒนสกุลค่ะ เป็นอ่าเด็กตอนนี้อยู่ปีสามนะคะ เรียนคณะอุตสาหกรรมเกษตรค่ะ สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อธิสากรอ่าวสาครนะคะชื่อเล่นชื่อเจมนะคะตอนนี้ก็เรียนอยู่ภาควิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารคณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะชั้นปีที่สี่แล้วค่ะ
อืม
แก่แล้วอะ
<laughs> ก็พอดีได้ทราบมาว่าทั้งสองคนเนี้ยก็คือเข้า Foodsci มาด้วยการผ่าน อา TCAS รอบที่หนึ่ง วันนี้ก็เลยอยากจะให้มาแชร์เทคนิคนิดนึง แล้วก็อยากจะถามว่าตอนที่เข้ามาเนี่ยค่ะ เข้ามาผ่านโครงการอะไรคะ
ค่ะ ของหนูนะคะ เป็นโครงการช้างเผือกค่ะ รอบที่หนึ่งของ TCAS ก็เป็น portfolio ค่ะ
เหมือนกันเลยค่ะก็คือเป็นโครงการช้างเผือกค่ะรอบที่หนึ่งของ TCAS เหมือนกันค่ะตอนนั้นเข้าปีหกหนึ่งค่ะ ของขวัญเข้า
ถ้าจะเป็น
ของหนู
ปีอะไรนะ
ของหนูหกสองค่ะ
ตอนแบบว่าตอนที่เข้าแบบที่ยื่นเข้ามาค่ะ คือมีเกณฑ์รับสมัครยังไงบ้างคะ แบบเขาจำกัดเกรดไหม หรือว่าจะต้องมีผลงานเกี่ยวกับสาขาเราถึงจะยื่นได้อะไรเงี้ยค่ะ
ก็มีเกณฑ์จำกัดเรื่องเกรดค่ะ อย่างเช่นเกรดวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์นะคะ ต้องไม่ต่ำกว่าสามอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ควรจะมีโครงการประกวดหรืออะไรแบบนี้ แบบรายงานพวกเอ่อวิ วิจัยอะไรเงี้ยค่ะ ประกอบด้วยในตัวของโครงตัวของพอร์ตอะค่ะ
แล้วน้องขวัญพอแชร์ได้ไหมคะว่าวิจัยหรือว่าโครงงานที่น้องขวัญยื่นมาค่ะ เป็นแบบเกี่ยวกับอะไรอะคะ
หนูนะคะจะเป็นตอนทำตอนอยู่มัธยมอะค่ะพอดีได้ทำเอ่อรายงานของเกี่ยวกับการไตรเตชันกรดน้ำส้มสายชูในโรงอาหารนะคะก็คือเลือกโรงอ่าน้ำส้มสายชูของทุกร้านในโรงอาหารที่เราที่ในโรงเรียนของเราอะค่ะมาดูว่ามีกรดอะซิติก เอ่อในน้ำส้มสายชูตรงกับฉลากไหมอะไรแบบนี้ค่ะก็จะยื่นตัวเนี้ยเข้า
อืม
อืมแล้วได้ยื่นแบบผลงานเข้ามาเยอะไหมคะหรือว่า แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตาตามความเห็นของหนูนะคะคือความจริงแล้วยื่นกี่ตัวก็ได้ค่ะว่าแบบเราจะมีโครงการทั้งที่เอ่อเรียนที่เราทำประกวดเนี่ยเข้าไปกี่ตัวก็ได้แต่ว่าหนูหนูส่วนตัวหนูว่าแนะนำว่า เลือกตัวเด่นตัวหนึ่งแล้วก็ยื่นให้กับอาจารย์ดีกว่าค่ะ
พี่เจิมล่ะคะตอนนั้นยื่นอะไรไปคะจำได้ไหมคะ
ตอนนั้นก็คือเหมือนน้องขวัญค่ะ ก็คือดูว่าเกรดของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ มันมันผ่านที่จะสามารถสมัครโครงงานนี้ได้ไหมเนาะ ก็คือเหมือนขวัญเลย ก็คือมีเกรดรวม แล้วก็มีเกรดที่เป็นรายวิชาอะไรเงี้ยค่ะ โอเคเราผ่านแล้ว ก็เลยไปดูโครงงาน ก็คือพอดีว่าโรงเรียนนะคะ ตอนม.ปลายค่ะ เป็นหลักสูตรที่บังคับทำโครงงานอยู่แล้ว ก็เลยมีโครงงานที่จะยื่นเข้ามาได้ค่ะ แต่ว่าตอนปีนั้นนะคะ รายละเอียดของเกณฑ์ที่รับสมัครอะค่ะ มันไม่ได้จำกัดตอนนั้นเนาะ ยังไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นโครงงานที่เป็นเกี่ยวกับอาหารหรือว่าเกี่ยวกับสาขาไหมอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นโครงงานใดก็ได้ค่ะ ก็คือเท่าที่แอบส่องเพื่อนพอร์ตของเพื่อนๆข้างๆที่มาสมัครด้วยกันนะนะ ก็คือยังเป็นโครงงานวิทยาศาสตร์ทั่วไปอยู่นะคะ ของเจิมก็เหมือนกัน อาจารย์เขาก็แบบคุยกับโครงงานเราอะไรเงี้ยค่ะนิดนึง แล้วก็มีผลงานอื่นๆบ้างค่ะ
แล้วตอนที่รู้ว่าเราจะยื่นเข้ารอบ port เนี่ยค่ะคือเราเตรียมตัวยังไงบ้างไหมคะหรือว่าเราศึกษาเกณฑ์มาก่อนล่วงหน้าว่าเขาจะต้องใช้เกณฑ์แบบนี้ประมาณนี้แล้วเราค่อยไปหาโครงการวิทยาศาสตร์ทำหรือว่าเราทำในเรื่องของโครงการอยู่แล้วแล้วเราก็เลยสนใจก็เลยยื่นคณะนี้ค่ะ
อืม การเตรียมตัวก็คือ ก็คือไปสอบคะแนนภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเตรียมตัวอ่านหนังสือหน่อยนึง เราก็ไม่มั่นใจเนาะเราจะไปสอบผลออกมาเป็นยังไง ก็คือพยายามอ่านหนังสือมาแล้วก็ไปสอบ ตอนนั้นใช้ ไอเอล ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่า มันสามารถไปใช้กับอย่างอื่นได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยสอบ ไอเอล ไว้เลยก็เพื่อประเมินตัวเองด้วย แล้วก็เอามายื่นที่ตอนสัมภาษณ์รอบนี้ค่ะ
มันก็แสดงว่าเจิมก็คืออยากเข้าคณะนี้สาขานี้ตั้งนานแล้วถูกไหมคะก็เลยได้แบบเตรียมตัววางแผนวางแผนมานานมาก
ใช่ค่ะ คือว่า เอ่อ อันนี้พูดเผื่อของน้องๆที่เป็นแบบมสี่หรือว่ามต้นหรือคนอื่นๆที่แบบ มีเวลาเตรียมตัวเนาะ ก็คือ เพราะว่าเราอ่ะมีเป้าหมายกับภาควิชานี้คณะนี้มานานแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะตามดูตลอดว่า แต่ละปีเขารับรอบไหนกันบ้าง เพื่อเราจะได้พยายามตั้งแต่เนิ่นๆว่าเราสามารถเข้าเข้ารอบไหนได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืมของพี่เจมส์เนี่ยต่างจากของหนูนิดนึงค่ะของหนูอ่ะหนูมารู้ตัวว่าจากจะเข้าสาขานี้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ก่อนที่เขาจะประกาศรับรับส่งตัว portfolio ค่ะ คือหนูตอนอยู่ม .หก เนี่ยเราต้องแบบเตรียมสอบเอ่อตัว admission อะไรเงี้ยก็คือแบบไม่ได้คิดเรื่องว่าจะ แบบว่าจะขึ้นยื่น port ยื่นอะไรอย่างนี้เท่าไหร่ แล้วพอเพิ่งมารู้ตัวว่าเออสาขานี้มันมันดีนะเออมันน่าเรียนนะก็เลยรู้สึกแบบต้องรีบอะค่ะเพราะว่าหนูมีเวลาแค่เตรียมตัวแค่เจ็ดวันอะไรเงี้ยค่ะ คือต้องต้องดูว่าต้องใช้คะแนนอะไรมากต้องเตรียมตัวดีๆเลยอะค่ะเพราะว่ามีเวลาน้อยของหนูนะคะ
โอ้ยเก่งมากเลยทั้งคู่งั้นเดี๋ยวตีขอถามนิดนึงเผื่อน้องๆที่เขาอยากจะสนใจอะค่ะว่าข่าวสารการรับสมัครว่าเปิด TCAS ตอนไหนรับสมัครวันไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถติดตามได้จากที่ไหนพอจะทราบไหมคะ
ค่ะก็ติดตามได้ทางเอ่อ เค ยู Admission แล้วก็ทางหน้าเพจ Facebook ของตัวภาควิชาค่ะ
กดติดตามเอาไว้เลยอะไรเงี้ยค่ะจะได้ไม่พลาด
เออกดกด see first มาเลยนะคะน้องๆ
ใช่
ก็ตีอ่ะแอบกระซิบมาว่าปีนี้นะคะคือ TCAS รอบหนึ่งเขาเปิดรับสมัครคนเพิ่มขึ้นเยอะมากทุกคนก็เลยอยากให้น้องๆนะคะมีโอกาสดีๆเนาะก็อยากให้ลองยื่นไปก่อนนะคะเดี๋ยวตีนะคะจะทิ้งรายละเอียดนะคะเกณฑ์การเข้ารับสมัครยังไงสมัครวันไหนสัมภาษณ์วันไหนไว้ให้ใน description box นะคะหลังจากที่เรายื่นไปแล้วใช่ไหมคะทางมหาลัยก็จะติดต่อให้เรามาว่าเออผ่าน TCAS รอบหนึ่งแล้วนะแล้วหลังจากนั้นนะคะที่เราจะต้องเข้าไปสัมภาษณ์กับอาจารย์ในภาควิชาค่ะอยากถามนิดนึงว่าคืออาจารย์เขาถามเราเยอะไหมคะหรือว่าเป็นคำถามประมาณไหนพอจะจำได้ไหมคะ
ของขวัญนะคะก็พอจำได้อยู่นะคะคือเขาจะให้แนะนำตัวก่อนค่ะว่าเราเป็นใครมาจากไหนอะค่ะเวลาตอบคำถามหนูก็จะตอบด้วยพื้นฐานความคิดที่ว่าเอ่อในหนึ่งวันทั้งวันเนี่ยเขาอาจารย์ท่านเขาก็จะฟังของผู้เข้าแข่งขันมาทุกคนแล้วก็พยายามตอบให้แตกต่างจากคนอื่นเพื่อให้ดูตัวเองน่าสนใจค่ะถามเรื่องเกี่ยวกับตัวโครงการก่อนนะคะว่าโครงการที่เราทำมาเนี่ยเราจะเราจะเอ่อทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็สนใจตัวโครงการของหนู หนูก็เอาตัวเล่มรายงานเนี้ยส่งให้กับอาจารย์ แล้วพอเล่าเรื่องของตัวโครงการที่เราทำเสร็จก็เขาก็จะถามว่าทำไมถึงอยากเรียนที่นี่ทำไมถึงต้องเป็นเอ่อคณะนี้อะไรเงี้ยค่ะ
แล้วของเจิมนะคะถามประมาณน้องขวัญไหมคะ
ก็จะเป็นถามคำถามทั่วไปค่ะให้เราแนะนำตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถามเกี่ยวกับโครงงานของเราลักษณะคือท่านจะชวนคุยมากกว่าไม่ได้ไม่ได้เครียดหรือว่ากดดันอะไรคือจะเป็นเหมือนชวนคุยว่าเออแล้วเราเป็นยังไงมีความสนใจอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่แต่เข้าใจนะเวลาแบบเด็กม หกที่จะเข้ามามันต้องกลัวอยู่แล้วแหละแต่แค่อยากจะบอกของในฐานะของคนที่แบบเคยสัมมาคือมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นค่ะสู้ๆ
แล้วอยากฝากอะไรถึงน้องๆที่ตอนเนี้ยสนใจคณะนี้อยากจะเข้าแต่ว่ายังมีความลังเลว่าโอ้ยจะยื่นดีหรือไม่ยื่นดีหรือว่าเราควรจะเตรียมตัวอ่านหนังสือสอบเพื่อไปแข่งรอบที่สามดีอะไรเงี้ยพอจะแนะนำอะไรน้องๆไหมคะว่ารอบเนี้ยมันดีหรือว่ามันแตกต่างจากรอบสามยังไงคะ
คือน้องๆหลายๆคนอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้วางว่าตัวเองอ่ะจะเข้ารอบไหน ใช่ไหมบางคนไม่ได้คิดมากว่าแบบฉันแค่ขอเข้าภาควิชานี้หรือว่าคณะนี้ให้ได้ก็พออะไรเงี้ยว่าเรามีเป้าหมายกับรอบไหนอะไรเงี้ยเราก็จะไม่เหนื่อยมากอืมคือแบบ
ใช่ พี่ อืม ใช่ ควรเป็นอย่างนั้นจริงพี่เพราะว่าเหนื่อยจริง <chuckles> หนูอะ
ใช่เพราะว่าถ้าสมมุติว่าโอเคค่ะการที่เราแบบเตรียมอ่านหนังสือเพื่อแบบมันมันเผื่อการพลาดใช่ไหมอะไรเงี้ย
อืม
ก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะดีมากๆแต่ว่าถ้าเราแบบว่ารอดูแล้วว่าเฮ้ยรอบแรกเนี่ยเราก็มีเราก็ผ่านเกณฑ์ที่จะยื่นได้นะก็คือไม่ควรที่จะเสียโอกาสตรงนี้ไปอะค่ะหลายๆคนอะอาจจะพลาดเพราะว่าไม่ได้ติดตามข่าวสารอะไรเงี้ยทั้งที่ตัวเองก็อาจจะผ่านเกณฑ์ก็ได้ที่จะยื่นมาอะไรเงี้ยค่ะก็กลายเป็นว่าเราเสียโอกาสไปเฉยๆอะไรเงี้ยค่ะ
ก็อยากเป็นกำลังใจให้น้องๆค่ะเข้าใจว่าการเรียนช่วงมัธยมเนี่ยเป็นช่วงที่หนักแล้วก็ต้องเตรียมตัวเยอะมากๆนะคะในการสอบเข้า
สำหรับข้อดีของการเข้ามา Tcas รอบหนึ่งนะคะ อันนี้ขายของเลย คือจินตนาการง่ายๆนะ น้องเหนื่อยมาในการเรียนมัธยมหกปีอะ แล้วจะเข้ามหาลัยอะ
อืม
แต่ว่าน้องเข้า Tcas รอบหนึ่งได้อะ คือน้องนอนมาเลยอะ ยาวๆ นอนรออะ กี่เดือนอะ
ว่างจะว่างเยอะกว่าคนอื่นเลยใช่ไหมพี่เจอ
เกือบหกเดือน ใช่ เกือบครึ่งปีอะ คือตรงนั้นคือเราสามารถแบบ
โอ้โห สบายมาก
โอ้โห นอนแบบ <laughs> เอาเป็นว่าถ้าเราฮึบแล้วก็ลองพยายามดูเนาะกับรอบกับรอบแรกนี้นะคะ
<chuckles>
แล้วถ้ามันสำเร็จเนาะเราสามารถเข้าได้เนี่ยมันก็จะสบายกับเรา แล้วก็ความเครียดที่แบกอยู่บนบ่าค่ะ มันจะลงไปเลย แล้วเป็นข้อดีอันนี้ขายมาก แล้วก็ขอกระซิบเลยว่ามันรู้สึกว่ารอบเนี้ยพี่ติคือมัน
ปีนี้
รับเยอะมากใช่ไหม
ใช่ไหมปีเนี้ย
ใช่ไหม
ปีเนี้ยได้ข่าวมาว่ารับเยอะมาก
ใช่ อืมงั้นก็ไม่อยากให้แบบหลายๆคนเขาพลาดเลยอ่ะ
อืมอืม
อืมเพราะมันสบายจริงๆค่ะ มันสบายแบบสบายมากใช่ไหมขวัญ
จริงค่ะหนูเห็นด้วยมากๆ
ขอบคุณพี่ขวัญกับพี่เจอมากวันนี้แต่ถ้าเกิดว่ายังมีน้องๆคนไหนนะคะที่เขาอยากจะสอบถาม detail เพิ่มเติมสามารถติดต่อพี่ขวัญกับพี่เจอได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
สำหรับขวัญนะคะเดี๋ยวขวัญจะทิ้งอีเมลเอาไว้ให้ค่ะ
เจอแล้วค่ะ
ก็ เดี๋ยวถึง ไอ จี ไว้ให้
โอเคเป็นไอจีนะ
ถึงแม้ว่า ยังไงก็ตามเนี่ยข้อมูลที่เป๊ะที่สุดเนาะก็อยากให้ตามจากภาควิชา Facebook ของภาควิชาอะไรเงี้ยค่ะน่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นดีเทลที่สำคัญแต่ถ้ามาถามพี่ก็จะเป็นข้อมูลเรื่องแบบเออเรียนยังไงหรืออะไรเงี้ยหรือว่าถามพี่ตีเขาก็ได้
ใช่
<laughs> ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะขอบคุณน้องขวัญแล้วก็เจอมากที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้ฟังในวันนี้ก็อย่าลืมนะคะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย